สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับซาน่าศรีมิลันนะคะซาน่านะคะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาที่โครงการภาสิริธาราพาร์ค 5 ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอหนองแคนะคะ ที่นี่นะคะ มีบ้านหลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลยนะคะ ระบบความปลอดภัยของที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะ การเข้าออกนะคะใช้ระบบคีย์การ์ดค่ะ และก็ยังมีกล้องวงจรปิด CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ถนนสายเมนของโครงการนะคะ กว้างถึง 17 เมตร ถนนสายรองนะคะ กว้างถึง 12 เมตร และถนนในซอยค่ะ กว้างถึง 8 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านแบบแรกในโครงการกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มากันถึงบ้านแฝด2ชั้นสไตล์บ้านเดี่ยวแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้ทั้งหมดเลยค่ะ บ้านแฝด2ชั้นนะคะ ก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด 36 ตารางวา กว้าง 9 เมตรนะคะ แล้วก็ลึก 16 เมตรค่ะ แถมยังมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก แล้วก็มีที่ซักล้าง มีโรงจอดรถให้ด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างกรณีบ้านหลังนี้ค่ะ เขาก็จะทุบตรงกลางออกนะคะ เพราะว่าอาจจะอยู่กันเป็น2ครอบครัวด้วยกันนะคะ จะต้องดูแลพ่อแม่ฝั่งหนึ่งแล้วเป็นครอบครัวตัวเองฝั่งหนึ่งอย่างบ้านแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะถูกใจซาน่ามาก เพราะว่าอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ฝั่งหนึ่งแล้วตัวเราเองก็อยู่ฝั่งหนึ่งจะได้ดูแลเขานะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูบ้านแบบที่2กันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับโครงการภาสิริธารา 5 นะคะ อยากจะบอกนะคะว่าหมู่บ้านของเรานะคะ มีบรรยากาศที่อบอุ่นและก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ มีการรักษาความปลอดภัยที่ดีด้วย โครงการภาสิริธารา 5 ของเรานะคะ ใช้โครงสร้างที่แข็งแรงมากๆ เพราะวัสดุของเรานะคะ ใช้อิฐมอญหรือว่าอิฐแดง ซึ่งเป็นวัสดุที่ได้คุณภาพและทนทานมากๆเลยค่ะ ท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากใครนะคะ อยากจะมาดูบ้านด้วยตัวเองนะคะ สามารถมาได้ที่โครงการได้เลยค่ะ โครงการของเรานะคะอยู่ที่เลียบคลองระพีพัฒน์อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะคะ ห่างจากกรุงเทพเพียง 45 นาทีเท่านั้นเองค่ะ พิเศษที่สุดเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะจองนะคะ ตอนนี้ทางเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีมิเตอร์ไฟ ฟรีมิเตอร์น้ำ ฟรีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น อันสุดท้ายค่ะ ฟรีค่าจองด้วยค่ะ วันนี้นะคะซาน่าและโครงการภาสิริธารา 5 นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ภาสิริ เรื่องบ้านเรื่องง่าย ทำเลโดนใจ กู้ได้ 100%